สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าจุดหกห้า ระหว่างวันราคาขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสามจุดสี่สอง หลังจากนั้นราคาเริ่มมีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แตะระดับต่ำสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามจุดหกศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำระหว่างวันไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่การปรับฐานและอ่อนตัวลงทำระดับต่ำสุด แม้ว่าจะไม่ทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า แต่ราคาก็เคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้าเช่นกัน ปัจจุบันราคาอ่อนตัวลงประมาณ ห้าจุดสี่สอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าจุดสี่สาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้เศรษฐกิจจีนหวนคืนสู่ภาวะการเติบโต หลังจากร่วงลงอย่างหนักในช่วงต้นปี ตอบรับรัฐบาลจีนยุติใช้มาตรการล็อกดาวน์ ทั้งนี้ข้อมูล จี ดี พี ประจำควอเตอร์สองของปี สองพันยี่สิบ การผลิตภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนมิถุนายน ตลาดบ้านและราคาบ้านประจำเดือนมิถุนายน รวมทั้งอัตราการว่างงานในเขตเมืองประจำเดือนมิถุนายน สะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นตัวขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากรัฐบาลกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกขายหรือถูกกดดันไม่มากนัก เนื่องจากนางคริสติน่า จอร์จิวา ผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ยังคงเตือนว่าเศรษฐกิจโลกยังคงไม่พ้นขีดอันตราย แม้กิจกรรมทางเศรษฐกิจจะฟื้นตัวขึ้น แต่การติดเชื้อระลอกสองอาจจะจุดชนวนภาวะ ติดขัดมากขึ้น ขณะที่ต้นทุนทางการคลังที่ ต้องควบคุมการระบาดและบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจ ผลักดันให้เกิดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ จนกลับเข้ามาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำหรือพยุงราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไว้ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวต่อราคาทองคำ ทั้งนี้ในส่วนของผู้อำนวยการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ มีการเตือนเศรษฐกิจโลกยังคงไม่พ้นขีดอันตราย ทั้งนี้มุมมองเชิงลบของนางคริสติน่า จอร์จิวา ยังคงมีมุมมองว่าการระบาดในระลอกสองของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงสร้างความเสี่ยงต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ขณะที่ประเทศต่างๆมีต้นทุนทางด้านการคลังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง และต้นทุนทางด้านการคลังจะเพิ่มสูงขึ้น และผลักดันให้หนี้ในระบบเศรษฐกิจ และหนี้สินของประเทศที่อยู่ในระดับสูงอยู่แล้วปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ยังเร็วเกินไปที่จะเริ่มถอนโครงข่ายการรับรองเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเธอยังคงประเมินว่าเศรษฐกิจโลกยังไม่พ้นขีดอันตราย มุมมองหรือสถานการณ์เชิงรุกดังกล่าวยังคงสะท้อนเห็นถึงความเสี่ยงในประเทศต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน กดดันการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งนี้ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวร่วงลงอย่างหนัก เนื่องจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ขณะที่ทรัมป์ใช้กฎหมายบังคับการคว่ำบาตรจีน และลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อยุติสถานะพิเศษในฮ่องกง ทางด้านจีนตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรของเจ้าหน้าที่สหรัฐ สถานการณ์ความตึงเครียดดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่ชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ รัฐบาลจีนประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ รวมทั้งวุฒิสภาชิกสหรัฐพรรครีพับลิกัน ขณะที่ด้านนายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ เปิดเผยว่าสหรัฐเตรียมจำกัดการออกวีซ่าให้กับพนักงานของบริษัทด้านเทคโนโลยีของจีน รวมทั้งพนักงานของบริษัทหัวเว่ย และบริษัทที่มีส่วนร่วมสนับสนุนนโยบายการละเมิดสิทธิมนุษยชน แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยง และยังคงกดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้นในจีนและตลาดหุ้นในฮ่องกง อย่างไรก็ตามในส่วนของทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากจีนไฟเขียวการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า กับมนุษย์ โดยให้บริษัทเทคโนโลยี ไบโอเอ็นเทค เข้าทดลองเกี่ยวกับมนุษย์ได้ ทั้งนี้ในส่วนของจีนมีการวางแผนทดลองทางการแพทย์ระยะที่หนึ่งกับวัคซีน เอ็น บี ที สิบหก สอง บี วัน ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทของ ไบโอเอ็นเทค ของเยอรมนี ทั้งนี้จีนอนุญาตให้มีการทดลองวัคซีนดังกล่าวกับมนุษย์ในของบริษัทดังกล่าวได้ ขณะที่ก่อนหน้านี้จีนมีการเปิดเผยว่านักวิจัยและบริษัทของจีนทดลองวัคซีน แปด ชนิดกับมนุษย์ในระยะต่างๆ ซึ่งอยู่ภายใต้การทดลองอีกหลายขั้นตอน แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าว เป็นสัญญาณตัวหนึ่งแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าและความพยายามแข่งขันกันเพื่อพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ระหว่างจีนกับสหรัฐ ซึ่งความหวังว่าจะมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ใช้ภายในระยะเวลาอันใกล้ ยังคงเป็นสัญญาณและเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงลบต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ในส่วนของกราฟการลงทุนและกลยุทธ์การลงทุนในตัวตลาดทองคำจะเห็นได้ว่าราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวในกรอบในทิศทางขาขึ้นในระยะกลาง ขณะที่ระยะสั้นราคายังมีลักษณะของการพักฐาน หรือมีลักษณะของการแกว่งตัวในรูปแบบของไซด์เวย์ออกด้านข้าง อย่างไรก็ตามระหว่างวันราคามีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่การอ่อนตัวลงของราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและทรงตัวอยู่ในกรอบในระดับที่ค่อนข้างสูงได้ทั้งนี้แนะนำหากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลง ให้จับตากรอบแนวรับด้านล่างในโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว ทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทางขาขึ้นได้ จึงแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound และการดีดตัวขึ้นของราคา อย่างไรก็ตามหากราคา rebound หรือขยับขึ้น ไม่พ้นกรอบแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เป็นระดับสูงสุดของวันนี้ และ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ เก้า ปี แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขาย เนื่องจากในช่วงเกือบสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทดสอบในส่วนของระดับดังกล่าวหลายครั้งยังไม่สามารถผ่านได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง อย่างไรก็ตามการถือสถานะซื้อยังแนะนำให้นักลงทุนตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุน หากราคาเกิดหลุดกรอบแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง ทั้งนี้หากราคาหลุดแนวรับหรือหลุดระดับดังกล่าว อาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของราคาทองคำเสียไป สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ